เราจะเจอกันตลอดไป
มาเรามาเล่นตอบคำถามกันมา
อ่าได้น้องเฟิร์นไม่ตอบคำถามแล้วแรก โอเค ห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ พี่ๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
พี่พี่บุญบุญนะครับบุญบุญ
พูดเลยนะคะ
บูทบูทไม่ออมไม่ออมไม่
ไม่
ไม่
ออม
อ่อมไม่อ่อม
ออกนะโอเคคุณเก่ง-น้ำปิงคะเป็น
ครับผม ครับ
ครับผม
ไงบ้างวันนี้ ได้มาเดินพรมเขียว
โอ้โหเป็นการเดินพรมเขียวครั้งแรกเลย
ของไอ
แล้วก็ถือว่าเป็นการร่วมงานกับ iQIYI ครั้งแรกเลยฮะ ก็ดีใจมากๆครับที่ได้ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้มาร่วมงานกับ iQIYI ครับ
ใช่ครับ ก็บอกเลยว่าเป็นการเดินพรมที่ อบอุ่นมาก เพราะว่าพี่ๆมาให้กำลังใจกันเยอะเลย
ครับ
ที่สำคัญเลยคือ ความเป็นพรมเขียวอะเนาะมันก็ไม่เหมือนพรมที่ไหนอ่ะ
อ่า
แล้วก็เป็นเกียรติมากเลยนะครับไอชีที่ได้เชิญพวกเรามาแบบว่าอยู่บนพรมสีเขียวนี้นะครับ
ครับ
สุดยอดฮะ
ครับ
เป็นไงคะหนทางการเดินไกลไหม
ไม่ไกล
จริงๆ
ไม่ไกลใช่ไหมไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลนะฮะ ใช่ใช่ฮะแป๊บเดียวเอง
ไม่ไกลหรอกครับ
เดินจากตรงนั้นมาตรงนี้เอง
ตอนแรกคิดว่าจะได้เดินจากห้างนู้น แล้วก็เดินมาห้างนี้
โอ้โห
เลยเหรอ
เพราะว่าเคยเดินแล้ว
เออ
เคยเดินจากห้างนู้นมาห้างนี้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าชิลๆเพราะว่าเป็นคนชอบเดิน
ครับ
ได้ออกกำลังกายไปด้วย
เดินแล้วแบบพี่ๆถือกล้องแบบ handheld ตามอย่างเงี้ยเหรอ
นี่เราก็เดินไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าจริงๆรู้สึกว่าพรมอาจจะแบบยาวกว่านี้ได้อีก
เดินไปเลยเออ
ครับ
อ่า
เริ่มจาก
ไปเดินกลับ
เริ่มจากเชียงใหม่นี้เลยก็ได้ครับ แล้วก็เราก็เดิน
อ่า
เป็น feel มาราธอน
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวพวกพี่รอที่ไปทาง
<laughs>
อ่าแล้วได้ได้
ครับผม
ครับ
แวะถ่ายรูปตรงจุดไหนบ้างหรือได้ทำอะไรตรงนู้นเห็นว่าเขามีแบบว่า challenge ให้เรา
อ๋อได้ถ่ายได้ถ่าย ถ่ายกับพี่ต้นพี่เฟิร์สด้วยครับ เป็นสี่คนจากทีมเขมจิราต้องรอด
ครับ
ใช่
เป็นแบบวิดีโอ slow อะไรแบบเนี้ยพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่เอาไป slow ให้
เออ
ครับผม แล้วก็สแกนมาสแกนมา
ครับผม
ครับ
อ่าเป็นไงแฟนๆมารอกันตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ
โหก็ จริงๆ พี่ๆแฟนคลับมารอกันแบบเยอะมากนะ แล้วรวมถึงแบบพี่ๆแบบแฟนคลับบ้านอื่นด้วย รู้สึกว่า มันเป็นบรรยากาศที่คึกคืนนะ ทุกคนแบบ support กันหมดเลยอะไรแบบนี้รู้สึกว่าน่ารักมากๆเลยฮะ
ครับ
ครับ
ก็ เป็นอะไรที่น่ารักดีครับคือเป็นอะไรที่ใหม่ที่สำหรับเราที่ได้มาเจอพี่ๆเนาะได้เจอพี่อิงฟ้าด้วยดีใจมาก
ครับ อ่าชอบพี่อิงฟ้า
ได้เป็น เอฟ ซี ของพี่อิงฟ้าก็แล้วก็ได้เจอพี่ๆเพื่อนๆจากแบบวงการ
ครับผม ครับ
เอ่อ Y Industry นะครับ หลายๆคนทั้งแบบฝั่ง จี แอล ฝั่ง บี แอลเลยก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ
ครับ เก่งก็ ครับ
ก่อนเลยค่ะก่อนเลยค่ะ
อ๋อก่อนเลยฮะพูดก่อนเลยฮะ
อ๋อโอเค เรียกว่าคุณก็พาน้องไปแนะนำตัวกับพี่สาวคุณแล้วเรียบร้อย
ครับ วันนี้ก็เจอหลายคนเลยฮะที่ไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นพี่บอสก็เจอกันตอนเดินเข้างานอะไรแบบเนี้ย แล้วก็พี่อิงฟ้ารู้อยู่แล้วพี่ก็คุยกับพี่อิงฟ้าบอกว่าเดี๋ยวเจอกันวันที่หนึ่งนะอะไรแบบเนี้ย ใช่ฮะก็ พาไปแนะนำมา ครับ ใช่ก็
แนะนำว่าอะไรครับ
อ๋ออันนี้น้ำปิงครับ
แค่นั้นเหรอครับ
ครับน้องผมครับ
น้องเหรอครับแค่น้อง
เออ
อ๋อถูกต้องแล้วไงถูกต้องถามไม่เฉยครับ
ครับ
ไม่มันเป็นอะไรที่
ครับ
นั่นแหละครับปกติเราเจอใครเราก็จะพาไปแนะนำคนรู้จักฝั่งเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยทั้งเขาทั้งเราดีครับได้รู้จักคนใหม่ๆเยอะขึ้นเลยครับ
ครับ
อ่าไหนๆก็แนะนำกันไปแล้ว
ครับ
ครับ
ซีรีส์ของคุณบ้างดีกว่าบวงสรวงไปแล้วเมื่อวาน
อ่า
ครับ ก็น้ำปิงก่อนไหม
พี่เก่งเลยก็ได้ครับ
ครับก็ตื่นเต้นนะ แล้วก็ดีใจแบบ ไม่คิดว่าพี่ๆจะให้ไป พี่ๆจะมี พี่ๆจะมีอะไรอะ
เอออ่ะใหม่
สามสองหนึ่งไม่คิดว่าพี่ๆจะมาให้กำลังใจกันเยอะขนาดนี้ฮะ ก็อ่ายอมใจทุกคนแบบทุกทุกคนทุ่มเทมากๆแบบตากแดดอะไรแบบเนี้ย ก็ขอบคุณมากๆนะที่ไปให้กำลังใจกัน
ใช่แล้วก็ขอบคุณทุกๆ giveaway ขอบคุณทุกๆขนมอาหารของที่ตั้งใจทำสติกเกอร์รูปวาดอะไรเงี้ยครับเราเราเห็นแล้วเราชื่นใจแล้วก็อุ่นใจมากๆมันมันมีค่าสำหรับพวกเรามากๆถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปหยิบด้วยตัวเองแบบเราเห็นภาพจากใน
ครับ ครับ
X หรือว่าใน ไอ จี ที่แท็กกันมาอะไรเงี้ยเราก็
ครับ
ดีใจมากๆที่ทุกคนให้ความสำคัญกับวันนี้กับวันพิเศษของพวกเรามากขนาดนี้ครับก็หวังว่าทุกคนจะ support พวกเราไปตลอดทางเนาะเพราะว่านี่มันแค่บวงสรวง
ครับ
มันยังมี fitting ยังมันมีคิวแรกมันยังมีแบบอีกมากมายเลยให้เราอยู่ด้วยกันไปตลอดก็หวังว่าจะยังไม่เบื่อกันนะแบบกลัวมากๆกลัวทุกคนทิ้งพวกเราไปเนาะ
ครับ ใช่ ก็ฝากพี่ๆนะครับ support แล้วก็อยู่ด้วยกันจนกว่า จนกว่าจะเบื่อพวกเรานะฮะ ก็ ฝาก support ด้วยนะครับ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ
ร้อยห้าสิบปีนะครับทุกคน
รับรองว่ามีผลงานมีอะไรตื่นเต้นให้ทุกคนได้ได้รับชมได้เสพสื่ออย่างแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
นะคะล่าสุดคอนเทนต์ฮาโลวีนของพวกคุณเมื่อวาน
ครับ โอ้หนึ่งล้านแตกแล้วหนึ่งล้านวิว
ภายในเวลารวดเร็วมาก
ครับ
คือจริงๆเป็นอะไรที่เราแอบแอบอยากทำเพื่อเพื่อขอบคุณแฟนคลับเราเพราะว่าคู่
ครับ
kengNamping จะเป็นคู่ที่เรา active ตั้งแต่ช่วงที่เรายังไม่ได้มีแฟนคลับเยอะเนาะเราพยายามแบบอยากให้คนได้ได้รับของขวัญจากเราแล้วก็
ครับ
บางทีอาจจะได้รับการมองเห็นจากคนอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็เลยพยายาม active ตัวเองในการที่จะแบบวางแผนทำคอนเทนต์คิดคอนเซปต์คุยกับพี่ช่างแต่งหน้าพี่
ครับ
homeless หรือว่าคุยกับทีมใดๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อย่างวันฮาโลวีนเนี่ยก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันใกล้กับวันบวงสรวงพอดีแล้วแบบเราก็อยากให้ของขวัญกับแฟนๆด้วยก็เลยแบบ
ครับ
งั้นเราทำผีไทยดีกว่าเพราะว่าไหนๆซีรีส์เราก็ไทยแล้วเงี้ยมันแบบมันไปด้วยกันได้
ไปด้วยกันได้
ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยทำพี่มากพระโขนงดีกว่าแล้วเขาเองอยากเป็นมาริโอไง
ครับ คิดเก่งอ่ะชอบพี่โอฮะชอบพี่โอมากๆเลยแบบติดตามตั้งแต่แบบเอ่อรักแห่งสยามแบบตั้งแต่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอะไรแบบเนี้ยพี่มากอะไรแบบนี้ติดตามมาตลอดแล้วก็อยากเป็นพี่มาก
คนละมากแล้ว
พี่มาก
นั่นแหละครับก็ก็เลยแบบ ก็สานฝันให้เขาด้วย แล้วก็เราเองก็รู้สึกว่าการเป็นน้องนาคเนี่ยก็ ก็เป็นอะไรที่ใหม่ดีแบบว่าเป็นเป็นในเวอร์ชั่นที่เป็นแบบ
ครับ
เป็นมีความแบบว่าแบบใหม่แบบ สองพันยี่สิบสี่ นิดนึงอะแล้วอันนี้มันคือหนังในตำนาน
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเราแบบ respect ตัวหนังแบบพี่มากพระโขนงมากๆ
ครับ
แล้วเราก็แบบ เห็นแล้วเรามันอดไม่ได้ที่จะหยิบมาทำก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกการกดไลค์กดแชร์
ครับ
ที่ทำให้มันถึงหนึ่งล้านวิวไวมากๆ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้หนึ่งแสนหัวใจได้ยังแต่ว่าก็
ครับ
ทุกยอดมีความหมายกับพวกเรา แล้วก็พี่ๆช่างแต่งหน้ามากแบบทุกคนดีใจมากๆที่แบบ
ครับ
ผลการตอบรับ feedback มันดีอะแบบทุกคนบอกว่าทำถึงอะไรเงี้ย
น้ำถึง น้ำถึง
เราก็เราก็อุ่นใจเนาะตอนแรกเราก็กลัวว่ามันแบบ มันจะได้ปะวะคนแฟนๆเราจะชอบไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่ะไหนๆก็เป็นช่วงของฮาโลวีนเนาะแล้วด้วยซีรีส์เราเนี่ยก็เป็นแนวแนวลึกลับนิดนึง
ครับ ครับ
เราสองคนมีความเชื่อในเรื่องนี้ไหม
จริง ๆ เก่งเชื่อนะ เก่ง เก่งมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าแบบ โลกนี้น่าจะมีวิญญาณภูตผีอะไรแบบนี้อยู่ฮะ มีสัมภเวสีอยู่ แต่อย่างที่บอกว่าบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้อะไรแบบเนี้ย ก็เราก็ไม่ได้ลบหลู่เนาะ ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งที่ ที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน
ใช่ส่วนน้ำปิงก็เชื่ออยู่แล้วตัวเองเป็นสายมูแบบ
ใช่
มูมาก
ครับ
ตั้งแต่เล็กแม่ก็พาเข้าวัดทำบุญเราก็เชื่อเรื่องพระเรื่องอะไรว่าแบบชื่อเราเองก็พระเป็นคนตั้งให้อะไรเงี้ยครับจนมาถึงวันนี้ที่แบบกว่าเราจะมาอยู่ในวงการบันเทิงเราก็แบบมูเยอะเราก็เลยเชื่อว่ามันต้องไม่ไม่ธรรมดาโลกเนี่ยมันต้องมีเรื่องของแบบ spiritual มีเรื่องของแบบพลังบางอย่างที่เราสัมผัสไม่ได้
ครับ
ก็เลยแบบเชื่อแล้วก็ ความเชื่อที่เชื่อมากๆตอนนี้คือเรื่องของแบบ เรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นละกัน รู้สึกว่าล่าสุดเพิ่งโดนตามอย่างที่เคยบอกในหลายคนจะทราบว่าเคยไปอยู่ไปส่งเขาโรงพยาบาลแล้วแบบโดนตามมาอะไรเงี้ย
ครับ
มันแบบจากที่เราเดินเข้าห้องปกติแล้วเราแบบรู้สึกปกติ แต่วันนั้นมันรู้สึกไม่ปกติ ก็เลยคิดว่าอ๋อนี่แหละคงมีจริงแหละ แต่ว่าเราแค่ยังไม่มีโอกาสไม่มี timing ไม่พบเจอ ก็ฝากทางบ้านนะครับ ไม่ต้องหาโอกาสเจอครับ ก็ถ้าไม่มี timing เจอก็ไม่ต้องไปหาเจอนะครับ อย่าหาทำเลย ก็อยู่ปกติของเราไปครับ
แล้วกว่าเราเล่นซีรีส์เรื่องเนี้ยเรามูมาแค่ไหน
กลัวมากแค่ไหนอะฮะมูมากแค่ไหน
โอ้โฮ
น้ำปิงม
สำหรับซีรีส์ของเรา
ู มูเรื่อยๆครับ อาจจะไม่ได้มูมากแต่ว่าก็มูบางอย่างแบบเช่นของนำโชค หรือว่าแบบไหว้พระมีขอบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าคนนี้เขาแอบมูอยู่นะ
ครับ จริงๆผม ผมมูไว้ค่อนข้างเยอะฮะ หลังจากที่ ที่การมูครั้งแรกในภาพยนตร์ประสบผลสำเร็จไป
เออ
ก็
มูอีกรอบ
รอบที่สอง เราจะพลาดได้ยังไง
เออ
ก็ต่อเลยฮะ ก็มีบ้างฮะ มี มีที่เชียงใหม่ แล้วก็มีที่บ้านบ้างอะไร
เขาอะชอบบอกน้ำปิงว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่ค่อยมูอะไรเงี้ยพี่ไม่ได้สายมูอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อน เมื่อก่อนไม่มู ตอนนี้มูละ ครับผม
มองย้อนกลับไป ตอนหนังก็ไปมูนี่หว่า หลังๆก็ไปมูนี่หว่า
ครับ
พี่ไม่ค่อยมูเท่าไหร่พี่ไม่ค่อยมู
ครับ
คุณเป็นคนพาเขาเข้าวงการมูหรือเปล่า
ก็พาบ้างครับตอนที่แบบใส่กำไลมูอะไรเงี้ยก็พยายามบอกเขาว่าเนี่ยพี่เก่งของจริงนะอันเนี้ย
ครับ
ไปลองไหมหรือไปไหว้พระไหมไปนั่นนี่เขาก็พยายามปรับตัวเข้าหาเราก็แบบเออใส่บ้างอะไรเงี้ยหลังๆก็ไม่ค่อยใส่ละเดี๋ยวจะต้องบอกให้กลับมาใส่ของมูบ้างละจะได้แบบนำโชคเพราะว่าทำงานด้วยกันไงเพราะว่าถ้าเขาโชคดีเราก็โชคดีไปด้วยถ้าเขาถูกหวยเราก็เหมือนถูกหวยไปด้วยไงมันก็ต้องดี
อ่า
อะไรคะ
ไปด้วยกัน
เพราะเขาเลี้ยงเรา
เลี้ยงครับ
เออ
ล่าสุดเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวดีใจมากเลย
เฮ้ยวันนี้ได้ได้ก๋วยเตี๋ยวเพิ่มแล้วนะจากเมื่อวาน
อ่า
ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเป็นอะไรจะเป็นข้าวมันไก่
up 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 ขึ้น
จะเป็นผัดไทยผัดซีอิ๊วได้หมด
ได้ทุกอย่างเลย
ได้ทุกอย่างได้ได้ไหมครับ
ได้ฮะ
ถ้างั้นให้ทั้งสองคนฝากซีรีส์หน่อยดีกว่า
ได้ฮะ ก็ขอฝากซีรีส์เขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ ก็เพิ่งบวงสรวงไปเมื่อเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ไปติดตามบรรยากาศเนาะว่าจะขลังแค่ไหนนะครับ ผ่านแฮชแท็กเขมจิราต้องรอด The Series นะครับ หรือว่าแฮชแท็กบวงสรวงเขมจิรา The บวงสรวงเขมจิราต้องรอดนะฮะก็ไปส่องกันได้ แล้วก็ฝากติดตามเร็วๆนี้น่าจะมี fitting นะครับ ก็ฝากติดตามและให้กำลังใจพวกเรา จนกว่าจะเปิดกล้องหรือซีรีส์ on ก็ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ For international fans, like I hope you guys uh support us in every single way that we gonna have uh, any updates with Kemjira the series. So uh in this month we have the big day, like so many events, and I hope you guys like stay tuned and support us. Thank you.
เดี๋ยวขอ insert วิดีโอ
นะครับ
ได้ฮะ
มองเลยครับขอ insert วิดีโอ
ครับ